สวัสดีตอนสายๆจ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ พี่นัทไม่สบายนิดหน่อยนะคะเลยตื่นสาย ตื่นมาก็ลุกมาทำคลิปนะคะ เอฟ ซี มีคนโทรมาให้พี่นัทมาเอาต้นขนุนนะคะ เอฟ ซี นี่ บ้านเขาก็จะอยู่ฝั่งคันนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งคันนี้ ทางนู้นก็เข้าได้นะรถนะ แต่เราจะเดินข้ามคลอง คลองข้ามไปรอดบ่ละเนี่ย รอดบ่ เอฟ ซี เอ้ยรอดบ่ ไปหาพ่อจันกันดิ <laughs> ไว้ไว้ ดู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 เธอทำ นี่ น้ำ อยู่ในคลองดิ เออโอ้ยยาน โอ้ยขยานขยานขยานเออมันยังโยกเยกอย่างนี้ป่ะป่ะป่ะนี่ลักข้ามคลองของแท้ เออ หาพ่อจันกันเด้ อึ๊บ นี่ถึงแล้วมีใครออกมาหาเรา นี่เรามาดู ต้นบักมี่ต้นบัวก็มี หาที่เถอะ โอ้ยบักคุงหลายแท้เนาะ
เอออยากตำก็มาเอาฮอลแลนด์เด้นี่นะ
ฮอนฮอลแลนด์บอกนี่ต้นบักมี่พ่อ
ฮอลแลนด์เบิดเด้นี่แม่มาเหน็บไว้เพิ่นเอาในให้นี่
อ๋อ
เมล็ดให้นี่
โอ้เต็มเลย
เอาแน่นี่ต้นนึงเพิ่นพ่อเอาไปดีๆนี่
ใช่เอาเสื้อปูนปั้นทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
บ่แม่นของผู้ใดผู้ลูกเพิ่นเหี่ยว
บ่ อืม
ต้นนึงต้นนึง
นี่เดี๋ยวให้พี่เพชรมาขุดเด้ ต้นบักมี
นี่ต้นนึงสามต้น
อืม เออ
นี่นั่น
โอ้โหบักหลายนี่บักมี
อืมมีต้นอัน
เอาไปปลูกหลังบ้าน
อันพันเงินเลยใหญ่ๆผู้ลาเขาเอามาให้เน็บไว้ ลูกหลานเขามากินได้ก็แล้วใน
อ๋อ โอ้ตรงนี้ก็มีบัวเนาะแม่เนาะ
เออบัวมันมาเกิดเองอะลาไปปลูกโลดจะได้
อยากได้ลงทางไหนล่ะ
เอา
เดี๋ยวค่อยลง
ลงไปน้ำมูนี่หาจกเอาน้ำมูนี่ไปซ้ำสิไปปลูกหัวมัน
นี่
นี่
วันนี้พาเที่ยวบ้านพ่อจัน
ชีวิตที่หยังบักฮุ้งอยากตำมาต้อยไปตำเลยเด้อ
จ้า แม่กี่ไร่เนี่ยตรงเนี้ย
มันเป็นเขตชลประทานแม่ปลูก
ไม่ไม่นู่นในบ้าน
โอ้ หมองของแม่น่ะมันอันหกสิบสามตารางว่า
อ๋อแต่ในไร่เยอะในนาเยอะ
เออ
อันนี้ไว้ปลูกบ้านซื้อๆ
หกสิบสามตายายแบ่งให้
อืม
อันนั้นอันคือฟังคุณเพิ่นแบ่งได้ผู้ละไรหนึ่งงาน
นี่ เห็นบ่ อืม
ตากับยายแบ่งให้ผู้ละไรหนึ่งงานลูก
นู่นฝั่งนู้นบ้านพี่นัท
ลูกละเจ็ดคน
อืม มุน นี่มะละกอเยอะมากปูนป้าน
นี่ตำๆมันก็ออก
พ่อจันสวัสดี เจอแล้วบักมี่อ่ะ
คนคนเลยคนเลยบอกเฮ็ดมาคนเอาเลย
เดี๋ยวให้เพชรมาขดเอา
ซุ่มนี่มันไงมันสิบ่ติดเอาซุ่มพุ่นเอาก้นเอาเบ้ามันเลยสามต้นพุ่น
เอา เอาต้นเล็กๆเดี๋ยวให้พี่เพชรมาขุด เออ
อยู่ข้างหูมัน
ไอ้นี่ต้นหม่อนใช่ไหมพ่อเนี่ย
นี่มัน
ตัดมันทำไมล่ะเนี่ย
มัน
มันหกมันหก
นี่ไม่ได้มันมันนี่มันล่มมันนี่เด็กน้อยมากินหน่วยมัน
อย่าเอาไปปลูกก็มาเอางามันไปปลูก
อืม
กินหน่วยมันกองมันนี่มันก็เลยบ่มีทางเข้าบ้าน
ม่อนใหญ่เด้อนี่
อ๋อเออหมอนเบ้อเร่อเลยนี่
มันซุ่มกินหมากนี่
เอาอัน
เสียดายมันเนาะ
มันเกิดแหนงเอามาเอาแหนงมันไปปลูกปลูกง่ายๆนึง
ปลูกก็ง่ายบัวก็มีนั่นในบ่อ
แม่ แม่ตัดทิมซื่อๆ
พ่อหายยัง
ก็มีไข่อยู่เด้
ไข่อยู่เดี๋ยวก็หาย
อืม ติดเอาติดดังเอาว่าสันโอ้ยหลานเรามาติดแม่อยู่เฮียน แม่นายนะเด้
<laughs> ปิด
อคนเคยเฮ็ดเคย
เออปิดดั้งเอา
เฮ็ดบ่ได้เราสิตาย
ป้องกัน มันเป็นโรคสามัญไปแล้วป้องกันปิดดั้งเอา
กินข้าวก็บ่ได้เด้ออยู่นี่กิน
นั่นพัด
กินมากองุ่นนั่นนัดซื้อมาให้เทื่อละหน่วยสองหน่วย
อืมอืม
พ่อรอลงเก็บท้องหลายแปดมือนั่นเจ็ดมือแปดมือเก็บท้องหลายย่ำค่ำคืนดึกดื่นเที่ยงคืนกินนมลงก็เจ็บกินหยังลงก็เจ็บ
อืม บ่ โอ้ยเนาะ
ให้น้องสาวซื้อซาลาเปามาให้จึงอยู่ได้
โอ้ย
กินซาลาเปาเท่าละเครื่องก้อน
อืมนั่นเดินไปดูอีกอย่างเลยนะเก็บบัวให้หนูติบ่ต้องลงไปเด้อ บัวเอายังไงมันถึงจะปลูกขึ้นนะแม่
เอาหัวมันก้นเอาหัวมันมันมีหัวมีหนายมันอยู่
อืม
ในน้ำมันน่ะ
เออ
เอา
บ่นอนค้อนมันตั้งโดน
นี่เราฟังสิก้นเอามันเอาได้อยู่ดอก
โอ้ พ่อฝั่งนี้มันอุดมสมบูรณ์เนาะต้นบักพร้าวก็มีเนาะพ่อปลูกไว้เนี่ย
บักข้าวต้นนึงอยู่นี่มันโดกมันออกนอแม่เลยว่าใหญ่ดันดินดัน
อืม
ล้มไว้ซื่อๆนี่
อืมมันก็ขึ้นมันเอง
ได้กินก็กินมันขึ้นมันงามปลูกหยังก็งามผู้ใดก็อ่อนซ้อน
ปลูกอย่างก็งาม
เฮ็ดกินไว้ที่จะได้กิน
เอ้ยเต็ม
ขาก็มี
ฮะ
ขา
ผักขาบ้านหนูก็มีผักขาหนูปลูกแล้ว
ขาดิ
พ่อจันเห็นไหมต้นไม้เยอะแล้วที่บ้านอ่ะโอ้พ่อจันพ่อจันอยากจะไปดูพ่อจันคุยกับ
เออ ให้
เอฟ ซี หน่อยสิ
ให้ให้ให้นั่นแน่ให้ผู้จักปลูกแน่อย่าเสียนอนเมืองเลยอย่านอนกินแต่เบียร์หลาย
ไป ผู้ใด
เฮ็ดนั่นละ
เอ
ให้ฮู้จักเฮ็ดปลูกของเจ้าของนั่นน่ะ
อ เออปลูก
ต้นไม้เอามาเท่าใดคนลงไว้หม่องใดก็อยู่คือเก่าหลายซั่นดอก
ปลูกหมดแล้วปลูกให้ไอ้นี่หมดแล้ว
มันตายที่ซุ่มซุ่มไว้นี่
อืม
ซุ่มหนึ่งซุ่มจุ่มไว้นี่
อืม
ว่านต้นหยังก็จะลงให้
เอาเอาอะไรมาจุ่มไว้
เห็นเขาแก่ต้นไม้ใหญ่แต่ต้นนี้ต้น
แมน
ต้นหยัง
นี่เนี่ยหนูอยากได้ต้นไอ้นี่ ต้องไปหาเง่ามันก่อนเนาะ
หยัง
ไป
นี่
ต้นดอกไม้นี่
อืมดอกพุธ
อุ้ย นี่ตัดจุดนี่
อ๋อเสียบปั๊บ
ตัดเสียบไปก็ติดแล้ว
อืม
ไปเสียบห้องหดมันตลอดมันก็ติดแล้วนานมันปลูกง่าย
อืม
มันบ่ได้สิไปเอาเงายากไม่ได้หรอกไปง่าไปเสียบมันก็ติดแล้ว
อืม
แม่ตัดลงตัวนั้นมันตะกี้มันงามกระดอก
อืม อ๋อนี่ ต้นบักมี่อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวให้พี่เพชรมาขุดอยู่ตรงนี้ ไอ้ไอ้ไอ้มาขุด
นี่ก็หลายผู้ที่ทั้งคนกันหลายต้นอยู่นี่หน่อยต้นหน่อยนะ
อืม
จะซ้ำกันนี่นะสามต้นทั้ง
ไอ้นี่ต้นหยางเลยเนี่ย
อันนี้นี่วานยา
นี่ อ๋อวันยา
ยานบีปะข้อแก้โรคตับมะเร็งตับ
เดี๋ยวลูกมันเล่นตับนี่คือ
อ๋อ นี่ ครั้งแรกที่บุกบ้านพ่อจัน ไปเชะพูก็มี ถ้ามาแกงหอยก็ใช้ได้เลยเนาะ
อันนี้ใบชะพูอันนี้ผู้
มัน อันนี้พูป่ะ
นี่ นี่คู่นี่นี่แกงหอย
อ๋อนี่พู
ผู้เฒ่าเที่ยวมาเฮ็ด
อันนู้นชะพู
อันนี้
ยา
โอ้
นี่แกงหอยนี่
อันนี้ใบพลูที่เขากินหมาก โอ้ย มันคล้ายๆกันเด้
ยากแม่เลยมาปลูกไว้ลองเมืองเลยติด
อืม อืม
ขึ้นฮอดไฟดอก
เป็นไง เอฟ ซี ถามคิดถึงมากเนี่ย
จุกวันนี้จุกจุกละแล้วไปพัง
เสื้อก็ถอดติดเหลืองแน่ๆ
บ่ดี
ติดเหลืองแน่ๆ เป็นไง
จอยหลายจอยหลายแล้ว
จ่อยหลายแล้ว โอ้ยจ่อยหลายเลยพุงยังมีอยู่เลย
ผมลงเลยเยอะเลยประมาณลงประมาณสามกิโลล่ะ
เออ เออ โอเค
เดี๋ยวนี้เรียกจะออกเส้นกินยา
อืม
กัน
ไปไปหายเร็วๆเด้อ เออ พี่เพชรให้มายืมครีมตัดลวด
คีมตัดลวด
มีปะ
คีมแบบใด
ครีมที่ตัดลวด
คีมใหญ่หรือคีมหน่อย
ครีมหน่อย จะไปกั้นคอกหมา เออ ประตูรั้วพ่อจันเหมือนประตูรั้วหนูเลยเนาะ นี่ เป็นเหล็กเหมือนกัน แต่สีฟ้า
แต่แต่สมัครสีใส่ดอก <laughs> ขึ้นว่าก็ได้
เอ้ย ของหนูสี ของหนูสีเขียว
เฮ็ดไป
ฮะ
ในบ้านตูนทั้งบ้านมันนะ
เออ เสร็จแล้ว พ่อบ่ไปดู
เว้ย
เออ
เมื่อนั้นเห็นเขาคนของเมียอยู่เด็ดล่ะ
เออ
คนขยะคนยังไปกินไห้อยู่เดียวเห็นอยู่
อืม นั่นแหละเขาช่วย โอ้ เจ้านี้เขาขนให้หมดเรียบร้อยเรียบตับ
นอนสร้างคนเศร้ามากเลยสิวันนี้
อืม มาเดี๋ยวเพื่อนจะมาทำไฟอีก เพื่อนรอว่าฝนมันจะตกบ่ ถ้าฝนหยุดเพื่อนก็จะมาทำเสาไฟแม่ อ่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ อ่ะ
ถึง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 
ว้า เดินได้แล้วเฮ้ย เดินได้แล้ว อ่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ พ่อจันเด้อ แปดนาทีแล้วเด้อ พ่อจันสบายดี แต่เป็นน้องโคนิดหน่อย เดี๋ยวก็หายนะ สวัสดีค่ะ มาเยี่ยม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  เดินใหญ่เลยอะ <laughs> มาเร็ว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 